สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม P Flippy Top B ตามคำขอนะคะ อันนี้ขอมาจากโรงเรียนค่ะ โอเค เป็นนี้นะ ไม่มีไทย เมเยอร์ดีกว่า เอาเซิร์ฟเวอร์ที่ 3 เราไม่เล่นคนเดียวนะคะ นี่ ไปค่ะ ไปเริ่มเล่นกันเลย โอ้จะน่ากลัวแค่ไหนเนี่ย เห็นแบงค์เล่นนะคะ มาเล่น <laughs> เราโหลดไปเรื่อยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาเล่นด้วยนะคะ ถ้าจะมีคนมาเล่นด้วยต้องเดือนตุลาค่ะ เพราะว่า น้องเจนน้อยจะมานะคะ น้องแจงน้อย โอเคค่ะ โอเคลงมาแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไฟดี สุดยอด ทักทายแป๊บทักทายแป๊บ มันใช่เวลาไหมเนี่ย ไปดูนะคะ เดินดูกันเลย ก็คงยากนิดนึงนะคะ หวังว่าคงไม่มีอะไรหรอกนะ ไปเจอคนเจอคน ช่วยด้วยคน นี่เพื่อน เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วยเราอยู่ตรงนี้ โอ้มีคนไทยด้วยค่ะ แต่เหมือนจะไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคนอังกฤษแต่ใช้ภาษาไทย หาเพื่อนเพื่อนกันนะคะ แล้วไงบนนั้น เพื่อน บังคับยากหน่อยนะคะ สำหรับเรานะเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนฝังในดิน เพื่อนอยู่ไหนกันเนี่ย มันมีเฟซบี้ตามหลังเราอยู่ค่ะท่านผู้ชมเราไม่รู้เลย โคตรน่ากลัวค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ตอนที่ตกใจเสียงตกใจนะคะโอ๊ยออกทำนะคะคือตอนที่เสียงตกใจนะคะตกใจมากค่ะ เสียง แบบสะดุ้งมากค่ะสะดุ้งเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไม่คิดจะช่วยกันเลยนะ อันบนคือเล่นคนเดียวอันล่างคือเล่นกับเพื่อน เห็นเมื่อกี้เขาตั้งชื่อกัน อ๋อ ใคร จ้า ใคร อย่างนี้แบบ เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่ง จอยรูมเลย สร้างห้องเอง โอ้ย ค้างค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บค่ะ โอเค นี่ไงชื่อ ไทยนะคะ โอเค เข้าห้องนี้ เพราะว่าห้องข้างบนเต็มแล้ว เมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย ติ๊กตอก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  <laughs> เข้ามาแล้ว เข้าปุ๊บเจอคนปั๊บเลย เฮ้ยอยู่ด้วยด้วยพวกเธอ นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาปุ๊บเจอปั๊บเลย น่ากลัว ตาย ทำไมมันเกิดมาแล้วเจอเลยวะ คือหันมา ถ้าเป็นเพื่อนกันเองนะคะเขาจะเป็นเฟเลทับบี้เนี่ยเป็นตัวสีขาวแล้วก็ถือไอเหมือนข้างซ้ายค่ะเหมือนกับเราเลยแต่แบบ เหมือนข้างขวาเหมือนกับเราเลยไอปืนนะคะเป็นตัวเฟเลทับบี้สีขาวค่ะสีเทานะคะ เฮ้ยเกิดมาเจอตัวสีม่วงเลยตุ๊ก มันเบื่อไม่คิดจะช่วยกันเลยใช่ไหมถามหน่อยเถอะ ค่ะเซิร์ฟเวอร์ที่7ใจ โหจะเอากลางคืนเลยเหรอ เอาเช้าไปก่อนไหม เราจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เองนะคะ room ชื่อว่า ไทยมาโอเคค่ะไทยมา เช้าเย็น night เอาเช้าดีกว่าค่ะ รับ25คน เพลงค่ะ25คนนะคะ คือมันตกใจมากอะเกิดมาเจอเลยอะมันเป็นไปได้ไงอะ ใจร้ายที่สุดโอ้ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ที่ไหนเนี่ย อันนี้มันคนตายนี่หว่า ไปย่อก่อนค่ะ เมื่อไหร่คนจะเข้า อันนี้แป๊บ เฮ้ยเราเป็นตัวสีม่วงเหรอ ไม่ขอ อ๋อ ถ้าสร้างเซิร์ฟเวอร์เองค่ะ ตัวเองจะเป็นผีค่ะ โอเค มีการเป็นผีด้วย เราเป็นเฟลเบบี้เฟลทับบี้สีม่วงค่ะ โอเคเฟลเบบี้ไปหลอกคนดีกว่า ถ้าเราไม่มีปืนและดูข้างหลังนะคะ เราเป็นสีนี้นะคะก็แสดงว่าเราเป็นผี คนที่สร้างเซิร์ฟเวอร์เองจะเป็นผีนะคะ อันนี้ก็คือจุดเกิดของมันนะคะ เราไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ นี่ไงบ้านเฟลทับบี้ นี่ไงมีตัวทำความสะอาดด้วย ฮิฮิฮิไปแล้ว ฉันจะไปหลอกคนข้างนอก แกเสร็จฉันละ เราไปเดินไม่ได้ โอเค เดินได้แล้ว อยู่ไหนกัน อยู่ไหน ฮิฮิ คือถ้าเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนสร้างเซิร์ฟเวอร์เราจะกลายเป็นผีค่ะ ซึ่งพอเราเป็นผีนะคะ เราก็จะสามารถชัดเจ๋วสบายสบาย ฮิฮิ อยู่ไหนกันจ้า เข้ามากันหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลย ไทยนะคะ ไง ไม่ <laughs> มีคนเข้ามาเลยค่ะท่านผู้ชม ก็บอกว่าไทยมานี่นะ ตายกันให้มา อ๋อ มันมีปรับด้วยเหรอ ก็คือถ้าเป็น HD ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า LD จะเป็นอย่างนี้ HD แหละ เอ๊ะ LD มันอย่างนี้ แต่พอ HD มันไม่มีหญ้า เอา LD แหละ เราไม่ตายหรอก อยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้อยู่ไหนกัน ฮัลโหล อยู่ไหนกันฉันยังไม่รู้ เหมือนจะไม่มีคนเข้ามาเลยด้วยซ้ำไปค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราสร้างเซิร์ฟเวอร์เองเราก็สบายนะคะ ไม่โดนค่ะ อย่างนี้แหละ เนี่ย ไม่เจอคนเลยอ่ะ น่าเสียดาย <laughs> ถ้าเจอคนนี่ <coughs> ขอไปค่ะ ขี้มูกไหลนะคะ โอ้ย ยุง เจอทะเลละ อยู่ใต้ทะเลเลย ไม่ต้องห่วงหรอกฉันอยู่ใต้ทะเล <laughs> ไปไกลกว่านี้ไม่ได้เลยนะคะ เมื่อไหร่จะเจอคนนะ ฮัลโหล นั่นอะไรนะ อันสีดำนั่นคืออะไร ไปมาตรงนี้ต้องได้อย่างนี้ด้วย อ๋อ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ